แดดไม่มี น้ำตกหาย เสียงน้ำตกไม่มีเลยครับ หมาบักหลง งวกซ้ายงวกขวา เพราะไม่มีเสียงน้ำตกแล้ว เริ่มจะเซ็งแล้ว เมฆบดบังแสงดวงอาทิตย์ น้ำตกเลยหายเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ ซูมให้ดูครับ น้ำก็ไม่มีตก มีแต่น้ำหยด น้ำตกอัตโนมัติ เอา หัวเราะทำไมล่ะครับ ไก่หัวเราะเยาะกัน <laughs> บรรยากาศทุ่งนา มีเสียงนก เสียงรถไถ แดดมาใหม่แล้วครับ
สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น มาแล้วครับ มาแล้วครับ พอแสงแดดมา น้ำตกก็ไหลต่อแล้ว
แดดมา น้ำตกก็มา ว่าไก่สลองเลย เฮ้ย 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 ยู ยิ่งแดดแรง น้ำตกเราก็ยิ่งตกแรงนะครับ น้ำตกบ้านนา ให้ดูทิวทัศน์ อันนั้นเขาใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด สั่งมาจากจังหวัดโคราช นครราชสีมา มีความสุขไหมครับ ได้ยินเสียงน้ำตกครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ เฮ้